เค คอมเมนต์ต่อมา หนู add แฟนพี่ให้แฟนพี่รับหนูด้วย VC Shop ร้านขายไก่ตันราคาถูก เผ่า VC มีทุกเผ่ากล่องสุ่ม VC งบ 49 บาท ได้เผ่า VC จริงๆ โคตรคุ้ม มีบริการกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม สนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ว่าจะทำนานแล้วแหละ จากคลิปเดิมที่พี่เคยเล่นกับน้องมิวครั้งแรก น้องๆจำได้ไหม มีชื่อคลิปว่าเล่นกับน้องมิวครั้งแรก พวกเราจะเล่นด้วยกันดีๆ ในคลิปนั้นน่ะ พี่ได้ถามกับทุกคนว่าตู้เซฟอยู่ไหน แล้วก็เข้าธนาคารยังไง แล้วก็มีเพื่อนๆทุกคนมาตอบคอมเมนต์ใต้คลิป วันนี้พี่จะทำตามคอมเมนต์ที่ทุกคนบอก เอาจริงๆนะ บางคนน่ะ บอกว่าเล่น Brookhaven มาตั้ง1 เดือนแล้วยังไม่รู้อะไรเลย ก็พี่เข้ามาเฉพาะทำคลิปเท่านั้น พี่ก็ไม่ได้มาเล่นแบบจริงๆจังๆ แล้วก็พี่จะไม่ไปดูคลิปช่องอื่น พี่อยากศึกษาด้วยตัวเอง เพราะว่าการที่จะเล่นเกมให้สนุกอ่ะ เราต้องศึกษาแล้วก็เล่นด้วยตัวเอง รู้ด้วยตัวเองถึงจะสนุก การที่เราไปดูคลิปของคนอื่นเนี่ยมันไม่สนุกอ่ะทุกคน มันรู้แล้วไง เพราะฉะนั้นการที่จะเล่นเกมให้สนุกก็คือเราต้องเล่นให้รู้ด้วยตัวเอง มาคอมเมนต์แรก คีย์การ์ดสีเขียวอยู่ที่คอมค่ะ โอเค เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานปุ๊บ ก็ไม่สามารถเข้าได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย พี่ขังน้องมิวไว้ข้างในไง การ์ดสีเขียวอยู่ที่คอมค่ะ มา อันนี้คอม การ์ดสีเขียวอยู่ที่คอม กด E อยู่ที่คอม การ์ดสีเขียวอยู่ที่คอม คอมเครื่องไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไง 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 เจอแล้ว โอเค ต้องใช้การ์ดใบนี้เปิดประตูใช่ไหม โอเค เรามาใช้การ์ดสีเขียวเปิดประตู เปิดได้จริงด้วย แสดงว่าเราก็ไม่ต้องมาปล้นให้ยากดิ ก็คือเราเข้ามาแล้วก็เรากดอย่างนี้เลย อ้าว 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 ไหนดูซิว่าถ้าเราระเบิดเนี่ย จะสามารถเอาเงินออกมาได้ไหม ทิ้ง แล้วก็ระเบิดตุ้มตาม เอ้า มันก็ง่ายดิทุกคน ทำแบบนี้เนี่ย ง่าย แล้วก็เอาการ์ดออกมา นี่ไง ไม่เห็นจำเป็นต้องแบบแอบแอบลับๆล่อๆเลย ง่ายจะตาย โอเค ต่อมาจากคอมเมนต์น้องผู้หญิง รูปการ์ตูนอนิเมะ user อะไรก็ไม่รู้ พี่ต้องอุดหนุนฉันจะหาตู้เซฟเจอค่ะ พี่ต้องอุดหนุนฉันจะหาตู้เซฟเจอค่ะ พี่ต้องอุดหนุนฉัน แสดงว่าพี่ต้องเอาเงินให้น้องมิวใช่ไหม ถึงจะหาตู้เซฟเจอ พี่ว่าไม่ใช่นะ นี่ พี่ได้สร้างบ้านหลังนี้ที่น้องมิวเคยสร้างไว้แล้ว ปะเรามาหาตู้เซฟกันเลย อันนี้ก็คือพี่ยังไม่ไปดูคลิปช่องไหนมานะทุกคน พี่อยากหาด้วยตัวเอง บ้านหลายๆหลังเนี่ยบ้านหลายๆหลังพี่ก็อยากหาด้วยตัวเองนะ มันคือความสนุกอย่างหนึ่งของการเล่นเกมนี้ คอมเมนต์ของน้องคนนี้พี่ขอตัดไปแล้วกัน เพราะว่าพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะน้อง มา คอมเมนต์ต่อมา น้องคอมเมนต์บอกว่าวิธีขับตู้เซฟบ้านหลังนี้ มันอยู่ใกล้ๆที่ปั๊มน้ำ ให้เราเอาทั่วไปขุดตรงนั้น แล้วมันจะมีตู้เซฟ โอเค วิธีขับตู้เซฟ ขับตู้เซฟ เอาตู้เซฟมาขับ วิธีจับตู้เซฟเหรอ น้องเขาจะพิมพ์ว่าวิธีจับตู้เซฟหลังนี้มันอยู่ใกล้ๆที่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำอยู่ไหน ปั๊มน้ำ มืดมืดแล้ว ปั๊มน้ำอยู่ไหนเอ่ย มีแต่คู่น้ำนี่ คู่น้ำ หาปั๊มน้ำไม่เจอแล้วก็แท้งน้ำ นี่เปิดน้ำแล้วก็เอาคู่น้ำวางลงตรงนี้ แล้วให้เราเอาทั่วไปขุดตรงนั้น ทั่ว ทั่ว หรือพั่ว พั่วเหรอ นี่ใช่ไหมพั่ว ในกระเป๋ามีพั่วไหมทุกคน ในกระเป๋ามีพลั่วไหม ปึ้งปึ้ง ไม่มี แสดงว่าพั่วเราสามารถหยิบได้แต่ตรงนี้ โอเค แล้วให้เราเอาทั่วไปขุดตรงนั้น เอาทั่วไปขุดตรงไหน เอาไปขุดตู้เซฟเหรอ เราหาตู้เซฟยังไม่เจอนี่ ทั่ว ขุด ขุดทั่ว เอาทั่วไปขุด ขุด ขุด ขุดในแปลงข้าวโพด ทั่ว ทั่วไปขุดที่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ มันมีแต่แท้งน้ำอ่ะ แท้งน้ำ งั้นเราเอาทั่ว ทั่ว เอาทั่วมาขุดในนี้ ทั่วมาขุดในนี้ ทั่วมาขุด สักครู่นะน้องๆ ทั่วมันสามารถกดท่าทางได้ไหม อ๋อ ได้ มี3ท่าทาง ท่าทางขุดน่าจะที่2 ปึ๊บ ทั่วมาขุดปั๊มน้ำ มันหาปั๊มน้ำไม่เจอนี่แหละ เอา ไม่เอา คอมเมนต์ต่อมา มีตู้เสกค่ะ <laughs> คอมเมนต์นี้น้องเขาตัดปัญหาไปเลยอะทุกคน มีตู้เสก ตู้เสก ตู้เสกอยู่ไหน ตู้เสก มีตู้เซฟค่ะโอเค คอมเมนต์ต่อมาพี่ข้าวหุงขาบ้านน้องมิวมีตู้เซฟค่ะพี่รู้ว่าบ้านน้องมิวมีตู้เซฟแต่พี่หาไม่เจอไงโอเคคอมเมนต์ต่อมาหนู add แฟนพี่ให้แฟนพี่รับหนูด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกมนะคะ พี่อันเขาอยากรับเดี๋ยวพี่อันเขารับเองไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัดออกนี่ทุกคนคอมเมนต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วพี่ถ้าพี่อยากให้ตู้เซฟมันมีอยู่พี่ต้องไปที่ใกล้ๆหลังข้าวโพดแล้วต้องให้เห็นที่ขุดดินอันนึงมันจะเอาไว้ให้ขุดแล้วพวกเราต้องไปขุดตรงใกล้ๆที่มันเป็นถังน้ำ นี่ตรงข้าวโพดแล้วที่เห็นที่ขุดดินอันนี้ที่ขุดดินไปขุดตรงที่ใกล้ๆถังน้ำถังน้ำพี่คิดว่าถังอันนี้เขาเรียกว่าแท้งน้ำถังน้ำน่าจะเป็น ถังสีฟ้าๆนี้ใช่ไหม ใช่ไหมถัง โอเคขุดขุดขุดมันต้องขุดนานแค่ไหนอะทุกคน เฮ้ยทุกคนจริงด้วย ขุดตรงถังน้ำนี่ถังน้ำวางได้ไหมวางไม่ได้ โอ้ ได้เจ๋วเจ๋ว แล้วจะออกยังไงเนี่ย โอ้เจอแล้วทุกคนมันอยู่ใต้ดิน มันอยู่ใต้ดินนี่เองคอมเมนต์นี้พี่ซื้อได้ผลได้ผลโอเคคอมเมนต์อื่นๆพี่จะไม่เชื่อถือและพี่จะเชื่อถือคอมเมนต์ยาวๆพี่จะอ่านคอมเมนต์ยาวๆมันจะออกยังไงอะ โอเคค่ะทุกคนบ้านหลังนี้ก็ผ่านไปแล้วมาต่อมาพี่ขอให้น้องๆคอมเมนต์แล้วก็ขอคำปรึกษาจากผู้ที่เคยเล่น Brookhaven มาแล้วว่าบ้านอีกหลังตู้เซฟอยู่ไหนเพราะว่าพี่ลองหาทั่วและไม่เจอนี่บ้านหลังนี้ทุกคนนี่บ้านหลังนี้นี่อุ้ยบังนี่ คือว่านะเป็นสถานที่แล้วก็เป็นบ้านที่สวยมากเลยแล้วพี่ก็เดินหาทั่วนี้แหละไม่เจอตู้เซฟไม่เจอ ไม่เจอจริงๆนะ เนี่ยเดินมาที่นอนตรงนี้ก็ไม่มีตู้เซฟแล้วก็ไม่มีความลับอะไรเลย นี่ไม่มี ห้องน้ำไม่มีพี่หามาทั้งวันเลยพี่เคยคิดว่าตู้เซฟเนี่ยน่าจะอยู่ใต้ดินหลังนี้พี่ก็เลยแบบพยายามมุดพยายามแบบ เข้ามาดู ไม่มีอ่ะทุกคน ไม่มีจริงๆนะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวแปลงผักนี่น่าสงสัยมากโอ้มีนี่เอ้ยไม่ใช่ตู้เซฟนี่ไหนดูซิบุมบัม บุมบามก็ไม่พัง แล้วก็บุมบาม ไม่ใช่ตู้เซฟ เอ้ยหรือว่าตรงนี้เป็นตู้เซฟ วาง แล้วก็บุมบาม ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่เลย พี่พยายามหาแล้ว จนปัญญามากๆ อยู่ใต้นี้ไหมเฮ้ยเอ้ยเข้ามาได้ เข้ามาได้ แต่ไม่มี เข้าได้แต่ไม่มี หรือว่าอยู่ เฮ้ย ทันแน่ มีพลั่วแน่ๆเลย ใช่แน่ๆ เขาต้องให้เราขุดดินแน่ๆ ปะขุด ขุดใต้ต้นไม้เพราะว่ามีพลั่วอยู่แถวๆใต้ต้นไม้ขุด หรือว่าอยู่แปลงผักนี่ขุด ไม่รู้จริงๆนะทุกคน ไม่ได้แกล้งอะไรเลยนะ โอ้ย โอ้ย ไม่อยากไปดูช่องอื่นด้วย เพราะว่าถ้าเราดูช่องอื่นเนี่ย มันจะหมดสนุกไง โอเค ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ ต้องให้ทุกคนบอกแล้วแหละว่าตู้เซฟอยู่ไหน โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาทำหาตู้เซฟบ้านหลังนี้ดีกว่า โอเคค่ะทุกคน ถ้าหากใครรู้ว่าตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ด้วย พี่คิดว่ามันน่าจะขุดนี่แหละ เพราะว่ามันมีจอบ อยู่บ้านหลังนั้นน่ะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ จริงๆนะ อย่าลืมนะ